ตอนนั้นไปลงทุ่งนั่น ตอนประกอบถึงตีปากตั้มมานะกายตั้มเนี่ยตั้มเลยก็มันหลอกก็ก้าววันนี้คลานไปผมสัตว์ตาเล่วันนี้ไม่ได้คนแก่หนังอยู่
โอ้
หนุ่งปลาตุ้งป้าบาดบ้านหนังเป็นอินอยู่ กับมันต่อยออกรบ
เออ
กับมันต่อยออกรบตึง มันหายกี่มันก้ามากันนะมันกลัวผมกันนี่บุญเนี่ยกวาดก้าวไปต้องก้าวไปตอนนี้กูก้าวไปกันพวกนะกับมันกลานก้าวไปตีกลานก้าวไปสองคน ถึงอินนั่น เมื่อกับปลวกนั่นเลย กลมอยู่ตรงกลางนั้นซึ่งตาบุญนั้นเบ้อบุญนี้นั้นเมื่อคนหนังยน ซึ่งยังลูกอิน ตาเต่านี่อัน ไม่รู้หยิบเท่เรือว่าทิพช่องอะนะ แล้วแวว เมื่อคนหนังเล่นอยู่ประจำมันอินนั่นเป็นลายตาเนยนะเป็นเส้นสีน้ำเงินแล้วก็ที่แดงๆเป็นลายเป็นนั่นอยู่ตาเนยนะ กะ <coughs> มันเอาไปกุนน้อย กะ เอามาผมแหล่ผมไม่ติดใจผมตุ่มเซ็กนาทำมาเลยตึงบนนี้มันเอามาได้ เอามาตึงอยู่หลายวันเนี่ยต้องเป็นอย่างเลย พอมาตึงน้ำเป็นก็ไม่รู้มันควันปลืออยู่หลายวันแล้วควันปลือได้ป่าไอ้ลบ
อืม
ป่าตุ่มไม่ลบ
ครับ อ๋อจิบ
อันนี้ ก็อยู่นานแต่ปากตั้มมันอย่างบ่อวินสักตาวันได้บ่ออินนะ เปลือกอ้อยโค้งมัน คนมีคน ต้องเป็นคนงาเกลือว่าเรียบร้อยว่าดันตา มันกินอ้อยโค้งนี่อร่อยอย่างเปลือกรสๆอยู่เลยนางแดงๆหมดเลยเดี๋ยวมันตุ่มในบ่ออินนั่นเลยแหละ ไอ้นั่นหลบแหลกผมไปหลบแหลกไปกับปลา ปานมาจากปัตตานีลูกผมป้าเลยแต่ป้าเดินเห็นแล้วก็ยันมันแค่น่าเสียเลยยัน แต่ผมมันไม่รู้อะไรเลยนะแต่ปลานก็รู้แล้ว
ครับ
นั่น ก็เดี๋ยวป้ากล้วยเดี๋ยวเป้งเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนี้ ก็ผมป้าตาบุญนูกันตำตานูลวงตรงไส้เนียงไส้ป่าเนียงนู้นอย่างตำกันแล้วตานูตำไม่ลึกแต่ว่านะ ไปพบจัน แต่ก็ยาจันนั้นเป็นตุ้งสี่เหลี่ยมตุ้งปูนมันตุ้งปูนนั้น
ครับ ครับ
มาจากกรุงเทพจากนั้นอะไรแล้ว แต่ตาเรือได้แล้ว
อ๋อจันยาลุง
เอ้กับ
อ๋อ
จันหมากนะจันไล่ทุ่งดู
อ๋อตังอยู่นะ
ครับ
กับนี่ก็ <coughs> แกเล่ ก็จึงพอบางเก่งก็จริงหนานั้นชอบลวง แต่ว่าตามนี้ลูกเพ่ลูกปืน
อ๋อ
เป็นลูก
ครับ
ผมยกปึ้งเหมือนเนี่ยนี่
อ่า
ลูกอ่ะลอยลูกกระสุนว่ะลูกปลานว่ะลอยลูกกระสุนว่ะผมไม่เอาเลยมันลงปึ้งเลยวันนี้นี่จับนัดอย่างจับเลยอย่างเงี้ยเลย
อ่า ครับครับ
ปลาดีอะไรกัน
อืม
อ่าน ก็ผมป่าแล้ว กันนี่แกแม่นอยู่ผมเหนือแกอีบักไปตั้มแกแม่นอยู่แกลบกัน ไอ้ปลายันพวกไอ้ปืนหนึ่ง
<laughs> เออ
กาดสู้ของพวกมาอยู่นานหนูต่อสู้นั้นปลายันนั้น
เออแล้วลุงใจอ้อยอันอ้อยไก่ร้อยอะไรครับ
โอ้ยนั่นนะ
ที่อ้อยที่ว่าอยู่ใน
โอ้ยนั่น
เอง
ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องเอามากินนะ
ครับ
แต่ไม่มีคนแมนแต่ผมสงสัยว่า
ครับ
ห้อยโค้งลงไปก้อยแกล้ง
โอ้ยโค้งหลวง
ห้อยโค้งนะ
โอ้ยโค้งนี่หน่วยเตาพื้นนะ
มัน
แล้วจันไม่จันโกเดี๋ยวผมไปวันนั้นเนี่ยอย่างสดๆอยู่เลยนี่
อืม
หลวงจั่วโยกมึงมาอยู่จ้านะ
มัน
เพราะไอ้นุ่มมันเพิ่งขึ้นมาอยู่ใจมันรู้หมอใจแล้ว
อ๋อ ครับครับ ครับครับ
มาก่อเทียบใจขึ้นมาอยู่
ครับ
เตะล่วงปีเดินจงกรมมันล่วงไปแล้วไหมวันนั้นนะ
มันไปแล้วไปแล้ว
พอเดินจงกรมมันตึงเดินวกไปปานนี้ตึงวกปานนี้ไอ้หน่วยหลวงกรอกตึงอยู่ในวงนั้นแล้ว
หมอมันจะตัดเวียนแล้วแล้วเวียนรอบมันไม่รู้
อืม
พออยู่ในวงนั้น
เออ
ก็แล้ว
ตึงยังต่างก้าวไปพอยังต่างก้าวตึงต่างปั๊มมันอยู่ตาสายมือก้าวไปตึงกันแต่ปิดซะแล้ว
ครับ
ผมไปไม่นานที่นี่
ท่านล่วงบอกแล้วว่าปิดแล้วปิดแล้ว
ฮะ ล่วงบอกไงไหม
มัน
ผมป่าล่วงเลยกันเลยวันนั้นแต่ตึงยังลูกกอยเลยได้เลยกอยเลยเนี่ยไปโดงตุ้งอยู่ตาหน่อย
หมอ
ครับ
ซึ่งกันนี้เสร็จแล้วผมวันนี้แล้วกับมันก้าวไปกับมันกับหมูยีนออกมาเสร็จแล้วก็ กับพวกทำ ขึ้นหนังนี่ลาวแต่ทำ
อืม
ตั้งแต่ล่วงปีเดินจงกรมมันนะ
มัน
กับมันขึ้นลาวพอขึ้นลาวเป็นคนแก่ฮันแล้วอยู่บนนั้นลาวบนนี้ลุดลงเลยอ่ะ
โอ้ โอ้
นั่น
อ่า
ก็รู้ต่างนั้นเวียนไปได้บนโน้เวียนไปได้รถอัน
มันขึ้นหยดเข้าเลยนะ
แต่ ผมปักเตียนจ้องอันลวงจำได้ไหมวันนั้นนั้นอันอย่างต่างขึ้นกันอย่างนั้นนั้น
มัน ต่างขึ้นเขาขึ้นไปดูหยดเลยนะลงหลาต่างลงบายแต่
อ๋อ
นั่นแหละ
ว่าตู้เดินได้
ครับครับ
เดินต่างขึ้นจอมเขาขึ้นได้ตางพื้นดินนั่นนะ
อืม่ ครับครับครับ
ไม่ใช่พื้นหิน
มัน
ครับ
ดังเราเวียนเตียนนั่นแต่ว่าเราเวียนช่วงดอกเตียนที่ผมปักเลย
นะ มัน
อันอย่างต่างขึ้นได้ต่างนั้น
อ๋อ
แต่ผมมันขึ้นไปที่ต่างนั้น
อย่าตกกลานนะแห้งจังหวะตกกลานนะ
ผมมันขึ้นไปที่ต่างนั้น
อ๋อ
มาเดินมันจน
แต่ตาต่างขึ้นต่างล่างมันขึ้นถึงยอดเลย
มันขึ้นแล้วนะ
อืม
ขึ้นแล้วผมไปแล้วลง
เพราะมันขึ้น
อืม
พ้นปลองขึ้นแล้วขึ้นได้ขึ้นบายเลยขึ้นไป
ตึงบอกไปตึงตรงกลางกันตึงตรงกลางกันต้องเอาไม้ปักเดินนึง ต้องไม่ต่ำโหงกัน
ครับครับครับ
มา
ต้องขึ้นไปตึงยอดกัน
อ๋อ
เขาขึ้นจะปึ้ง
ครับครับ
กะลุงย่อยหน้าป้าเลยเดี๋ยวเขาทำเปลี่ยน
อืม
อะไร
คนแก่เตียนแกรูปตรงมันเปลือเป็น
รูปตรงตัวเก้าอยู่ตรงทุ่ง
มีนวดมีกลมไหม
หลัง มีนวดมีเรา
อ๋อ
แต่เชื่อไม่ใช่นะป้าบาดบ้านุ่งปลาตุ้งนุ่งปลาตุ้งลายเตงนุ่งปลาตุ้งจะไม่ขอนนั้น
เชื่อไหมใจ เออครับครับ
นางปิ่งอินอยู่
อ่าอุ้ยจ้ะคนปองเลย
ไม่เราก็ตัดเอ็นไปด้วยได้ไม่ได้รู้มันพอดีกัน
น่าว่าตาล่วงแล้วเดินมันก้าวรั่วไปเดี๋ยวถึงตาล่วงเดินจงกลมอยู่ตาลังมันใจ
อ๋อ
ไม่รู้จะเดินมาตรงเดินมาตรงรู้ไหม
ถึงพวกเม่นแวบๆลังไวๆเอ็น เอ็นจวนเบิร์นนั่นแก
ไม่หรอก
เอาปลาว่อนกลุ่มวัวไหมนั่นนะตอนแกเดินนะถึงเอ็นปลานั่นแหละ
อ๋อมัน อ๋อ
เรียกว่า
อย่าร้อยเดินไม่มาถึงงั้นนะร้อยเดินประจำมันนะแค่
เออ
ถึงอินก่อนฐานะแต่ผมบอกล่วงเลยละไม้วันนั้น
เดินในเขตพอดี มัน
ก่อนนั้นอะไรก็ได้ไปได้บอกก็ได้ไปเล็กเล็กเราต่ำตั้งนะน้ำตนนี้
เนี่ยไม่นั่นที่นั่นนะ
อ๋อแต่
มันไม่นานที่นี่ต่ำตั้งนะน้ำทินนั้น
มัน
อันเราต่ำตั้งเบอร์นั้นนั้น
เกี่ยวกับปานเนี่ยแต่มันเลย
มันนี่แต่
อ๋อ
ส่งน้ำทินเลยเราตั้มกัน
ผมอ๋อผม
ได้ไปได้บอกดูอีนั้น มันกลิ้งมาตั้งกันโดยเฉพาะเลยนี่มันตั้งกันถึงมาเอาดินกายกายกายต้มถึงปืนมันกว้างไว้
ปิดมันนี่กว้างดินเลยก่อนนะ
อ๋อครับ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 
อยู่ปากถ้ำเลยนั้น
มันแต่มันนัดออกมาด้วย
ครับครับ ซึ่งเอา ปืนได้มันสนใจปืนแบบ
ปืนสั้นกับปืนเอ็ม
มัน
อ๋อเหล็กจะไม่ก้อมเลยนะครับนะ
บุต ถ้าไม่คมนะกว้างไงแต่ว่านายเหมาอันนั้นนะ
นายอ๋อ
อ๋อนายเหมา
ครับนายเหมา
แต่น่าดีนะ
ก็น่าว่าเขามีเขา
มันป่าเกลืองไอ้นั่นแหละมาเกลือง
เอาตรวจจับโลหะใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแสดงว่า ก็กี่ปีแล้วเดี๋ยวเด็กก็มาประมาณ
ก็เหมากี่ปีได้แล้ว
ไม่ด้านที่นี่
ไม่นานที่ประมาณ5 ปีอย่างสูง
ปี 3 ปี 3 ปีถึงทุกนี่
อ่าถึง10 ปีแล้วนะ
ไม่ถึง10
ไม่
ไม่ถึง10
ปี
ปี
ถึงกับ
ครับ
อ๋อ
ประมาณปีก่อนนู้นผมมา
6 ปีเลยนี่
นี่ผมไม่นานครับ
มัน
ผมตรวจรอดแล้วตาย
เรื่องมาช่วยอยู่เตียว
ครับ ครับครับ
ไอ้เนี่ย
มัน อีนมันตกต่อไม่ไม่นั่น
มัน
ซึ่งก็บอกบางเองกันแต่มันออกสะท้อนปืนไว้นั้น
นะ
อย่างเลย
ยั่งนะ
อืม
มันก็บอกกันนะ
ก็บอกว่ามันเอาปูนเนี่ยจ้าบไว้
มัน
ไอ้ไก่เมื่อนี้เลย
ไก่นั่น
ครับ
นะตาเคยแต่รู้จักเดี๋ยวนั้นนะตึงแบบเอากดไปตึงของมันดังจับพิษกันนะ
บอก มัน
ตาจากดวงเนี่ยมันดังก๊อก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 ตาเนี่ยมันดังแน่ๆนะดวง
ปูนตัน
เอา อ่าครับครับไอ้นู่นดังองกองกองนั่นเลยนะ
มันตามอยู่บ่ไม่การเดี๋ยวน้องย้อย
องกอง เอออันนั้นโกโกเต้นเต้นอะไรนะเต้นเดี๋ยวป่ายาง
ผมอยู่ป่ายางอะไรหนูว่าเหลืองอยู่
ครับครับครับ เออ